อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะคะบ่ว่าจะเป็นทาง ช่อง YouTube อ่าแล้วก็ทักทายทาง เพจ Facebook เจ็บหนึ่งหกห้า สะออนอีสานเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็วันจันทร์ บ่ายแล้วพี่น้อง ช่วงบ่ายแล้ว วันจันทร์ที่สิบเก้า สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาแนวทางลาวพัฒนามาฝากเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ กับผู้ใด ติดตามอยู่กับพิจารณาเมืองเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นของเซียนขุนไก่ ขุนไก่แน่อ่าแล้วก็มีของอ่าเซียนสารคามเพิ่นฝากเขามาดมือนี้เนาะ <coughs> เจ๊เงียนยังไม่เห็นยังเงียบๆอยู่เลยอาจจะลงบ่ทันเนาะค่ะเนาะเจ๊เงียนก็เพิ่นส่งมาสากพี่น้องบางทีก็มาคำ แต่บางทีก็เข้ามื้อนั้นก็จับคู่แตก แต่ว่าแนวทางของเพิ่นอาจจะมาช้าเนี่ยเนาะตรงนี้ก็วันนี้ก็ทำคลิปแล้วไม่น่าจะทันนะคะก็จะมีของเซียนขุนไกร มักคักแล้วก็อ่าพ่อเซียนสารคามเอาเพิ่นฝากเขามาก็จะลงให้ เพื่อ ผู้ใดที่ติดตามอยู่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เล่าที่เด็ด เนาะค่ะเนาะ เอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่องผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆอยากแบ่งปันเน้นย้ำนะคะอยากแบ่งปันก็แอดไลน์ศูนย์ เก้า สี่ อ่า แอด อ่าเครื่องนี้เดี๋ยวนะ เครื่องนี้เพิ่นห้อนเพิ่นดีดออกอย่างเดียวพี่น้อง แอดไลน์ศูนย์ เก้า สี่ อ่า ศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะคะเนาะ ทักทายส่งแนวทางเขามาไว้พี่น้อง อ่านะ อ่ะมีเขามีหลุด ก็ติดตามไปด้วยกันเรื่อยๆเจียนผู้ใดเพิ่นฝากมาทีมงานกันเห็นก็จะลงให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะมาดูของ อ่าเซียนขุนไก่ก่อนเลยพี่น้องมาเมืองของเซียนขุนไก่เด้อนะคะเนาะเดี๋ยวจะ ใช้กล้องหลัง อ้าวมาดูของเซียนขุนไกรหน่อยนะคะตัววิ่ง เอฟ ซี เห็นว่าตัววิ่งนะคะวิ่งศูนย์ เพิ่นว่าสองตัวอาจจะมาบนมาล่าง ศูนย์กับสามพี่น้องตัว ตัวเดียวนะคะตัววิ่งศูนย์กับสามเพิ่นให้มาสองสองตัว สำหรับชุดวิ่งนะคะหนึ่งอ่าศูนย์กับสามนะ เจ็ดสามหกนะคะจับคู่ชุดสามตัว ชุดสามตัวเจ็ดสามหก เห็นบ่เจ็ดสามหก ชัดไหม บางมือกับสามตัวแตกพี่น้องแต่ว่ามี เอฟ ซี มึง <laughs> อ่านะคะไม่แน่อาจจะอาจจะสามตัวแตกเจ็ดสามหกสามแปดหนึ่งจับคู่นะคะศูนย์เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สามหก แปดหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด อันนี้ ตัวกันนะคะเนี่ยอันนี้น้อยๆอยู่นี่ตัวกันเนี่ยนี่เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น อ้าวใครที่รอของขุนไกรพิจารณาดูนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะเป็นคำนวณเรื่องของเซียนขุนไก่เพื่อน มีเขามีรุดพี่น้องบางวันก็สามตัวแตก อ่ะเจ็ดสามหกนะคะชุดสามตัวเจ็ดสามหกแล้วก็สามแปดหนึ่งถ้าคู่เน้นก็ต้องเป็นสามหกกับแปดหนึ่งเนาะอันนี้ อ่ะแคปภาพแคปภาพนะแคปภาพเลยสำหรับแนวทางของเซียนขุนไก่เพื่อน สำหรับรัฐบาลไทยใครที่รอก็ติดตามกับทีมงานพี่น้องนะ อ่า รัฐบาลไทย อ้าวแคปภาพกันหรือยังแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้นะ ของเซียนขุนไกรมาไปต่อไปต่อไปต่อพี่น้อง อ่า อ้าวอันนี้ของมักคักพี่น้องเน้นๆเลยชุดวินนะคะมีสองมีห้ามีสามมีศูนย์ ชุดวิน ผู้ใดงบหน่อยตามเล่ามาคักดอกเพื่อมีโชคมีหมานอันนี้ก็เคยดังฮือฮ่า เน้นๆเพิ่นฝันได้คักๆพี่น้อง เอฟ ซี ฝันว่าอดีตนายกมาบอกเพิ่น <laughs> คักว่าพี่น้อง นะ อ้าวสองห้าสามศูนย์ สองห้าสองสามห้าสามสามศูนย์ห้าสามศูนย์ สามสองห้าวนมาวนไป ใครที่ ใครที่ตามเล่ามาคักพี่น้องเน้นๆเลย ชุดวินนะ เอาแคปภาพ อุ้ยหนาฝนยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ เหมือนจะตกไหมฝนบอกว่าได้ยินเสียง ตื่นเช้ามามันเปียกแล้ว <laughs> อ่ะ นะ สองห้าสามศูนย์ วินเอาพี่น้องผู้ใดมักเอ้ยคือถือใจครับ มักเล่ามักคักแท้ว่าสันนี่แหละพี่น้องมันฝันดีฝันคัก อ่าไปได้ทั้งวันวันนี้นะไปได้ทั้งวัน ไปได้เบิดมือ อ่ะ แคปกันหรือยัง ไปต่อพี่น้องไปต่อ นะคะเนาะ อ่าอันนี้ของ ที่เด็ดมีสี่คู่นะชุดวินสี่คู่นะ สี่คู่พี่น้อง หกสามเก้าสามหกสี่เก้าสี่ ลาวทีเด็ดนี่ก็ แตกโป๊ะมา มีเขามีหลุดพี่น้องนะ อ่าชุดวินนะชุดวิน หกสามเก้าสามหกสี่เก้าสี่เน้นเน้น แคปภาพไว้พี่น้อง นี่ของลาวทีเด็ดสี่คู่สี่หาง นะ หกสามหกสี่เก้าสามเก้าสี่ ก็ไปกลับด้วยนะคะ ไปกลับด้วย นะแคปภาพแคปภาพ แคปภาพเลย เนาะค่ะเนาะ ลาวที่เด็ดเห็นไป อ้าว ไปต่อกันเลยนะไปต่อกันเลย ของอันนี้เพิ่นอ่าพอดี เห็นในไลน์เนาะค่ะเนาะก็เลยเอาลงให้นะคะเพราะว่า เพิ่นส่งมาแต่หลายมือแล้วอ่าเจ็บเรื่องหกหาก็เลยเอาถือโอกาสลงให้เพราะว่าเพิ่นส่งมา ตั้งแต่หลัง ออกคนละพี่น้อง นะ ก็ พิจารณาเอาใครมี คู่ไหนที่ชอบแต่ว่าที่วงกลมให้ให้นั้นคือ คู่เด่นนะ ที่ขีดเส้นใต้อาจคู่ร่อง อันนี้ของเซียนสารคามเนาะค่ะเนาะเซียนสารคาม อ้าวแคปภาพนะคะแคปภาพเลย ของคุณพ่อเซียนสารคามเพิ่นฝากเขามาไว้แต่ แต่วันเสาร์พุ่นละพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นละ อ่ะเดี๋ยวสิว่าบ่ลงให้ก็เลยเอาลงให้สักหน่อย เนาะ ถ้าเพิ่น ส่งมากอาจจะลงท่านก็สิลงอยู่พี่น้องนะคะบางวันก็ไม่ได้ส่งมาก็อาจจะข้ามนะคะ อ่ะผู้ใดติดตามอยู่พิจารณาเมืองเอาพี่น้องอ่ะแคปภาพแล้วเนาะไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อของลาวบังเอิญ เอาลาวบังเอิญปิดท้ายรายการนะ ลาวบังเอิญปิดท้ายรายการพี่น้อง มีซ้ำนี่ ตัดเอาวิ่นเอา แล้วแต่ชอบนะคะลาวบังเอิญ เอาให้ดูก่อนออกเดี๋ยวสิว่าออกแล้วจึงค่อยเห็น <laughs> อ่ะอันไหนที่ลงทันก็ ลงให้แล้วเนาะสรุปแนวทางวันนี้ถ้าอันไหนที่ส่งมาทีหลังก็อาจจะไม่ได้ลง อ่า อ่ะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ อ่าศูนย์ เก้าเก้านะคะ สี่สี่สองแปดห้าหกหนึ่งอาจจะอยากติดต่อทีมงานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ฝากเบอร์โทรมา นิดนึงอ่ะนะพี่น้องเนาะ ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่สองแปดห้าหกหนึ่งใครมีแนวทางเด็ดๆก็ฝากทิ้งไว้นะคะส่งไลน์ทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยนะคะ อะขอให้เฮงให้ปังทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ